ว้าว ดูต้นแอปเปิลสิคะดอกเขาออกสวยมากเลย อุ้ยตอนนี้ดอกไม้กำลังออกสวยมากเลยค่ะทุกคน เจอน้องวัวด้วย <coughs> อันนี้ต้นรับส์นะคะ ที่เขาไปทำน้ำมัน ไก่ไก่ไก่เขาเลี้ยงไก่ ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เสียงแหบค่ะทุกคน โอ้โห อยากมาถ่ายรูปกับต้นนี้จัง อุ้ยดูต้นองุ่นตรงโน้นสิ ดอกไม้ออก เห็นไหมเห็นไหมขาวๆ นี่อันนี้เหลืองมากเลย โอ้ยอยากมาถ่ายรูปอะ <laughs> สวยจังเลย ดูสิทุกคน สวยมาก ตรงนั้นน่ะแบบ เป็นดอกแอปเปิลดอก อ่า ไอเนี่ยค่ะ มันกำลังออกดอก อยู่สถานีนี้นะคะทุกคน นี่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  สถานีนี้ค่ะ ตายแล้ว ตรงนี้มีบ้านคนไทยด้วยอ่ะ น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ดูสิ มีธงไทยด้วย อ๋อ เป็นร้านอาหารจริงๆด้วยค่ะ อุ้ย โอ้ยบ้านแถวนี้น่าอยู่มากเลย แต่ว่ามันอยู่ห่างไกลคนนะคะ อุ้ยดูสิเนี่ย เดินข้างทาง มาถ่ายรูปกับดอกไม้ สวยๆ ทุกๆคน อันนั้นเป็นสนามกอล์ฟอ่ะ ใช่ไหมวะ เออ น่าจะใช่ นี่ ดอกไม้บาน ดูสิ อุ้ยอากาศโคตรดีเลยอ่ะ เด็กๆมาตีกอล์ฟกันนะคะนี่ มองไปทางไหนก็เจอแต่ดอกไม้เธอ อืม สนามกอล์ฟมีทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เล่นนะคะ ก็ไม่ใหญ่มากก็โอเคอยู่ อุ้ยก็ใหญ่อยู่นะ
Buchstellikon.
กลับมาฝั่งนี้ โอ้ยเขาปลูกผัก <coughs> ตรงนู้นนะคะ สวยมากๆ ตรงนู้นน่าจะเป็นสลัดนะ ไกลๆตรงนู้นน่ะเห็นไหม ดู ดอกเหลืองๆนี่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ ดูสลัด อืม แถวนี้นะคะก็จะเป็นฟาร์มซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน เป็นฟาร์มปลูกผักนะคะ เพราะว่ามันอยู่นอกตัวเมืองเนาะ ก็จะเป็นโรงงานนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ขนาดดอกไม้ข้างทางนะคะ ดอกขาวๆน่าจะบอกว่าหอมมากค่ะทุกคน หอมแบบออกกลิ่นน้ำผึ้งเลยนะคะ อันนี้เป็นป่าที่ทุกคนแบบว่าสามารถมาเดินเล่นขี่จักรยานนะคะ เดินจูงหมาจูงแมวได้หมดเลยค่ะทุกคน นี่ แต่มันอยู่ไกลบ้านเรานิดนึงนะคะ พอดีวันนี้เราไปทำธุระก็เลยนั่งรถอีกสายหนึ่งก็เลยแบบว่าได้เห็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่คือข้อดีของการนั่งรถไฟนะคะทุกคน ก็จะได้แบบว่าเห็นแบบวิวข้างทางสวยๆนะคะ เพราะว่าบางทีรถยนต์มันไม่ได้มาเส้นนี้ใช่ไหม มันก็มองไม่เห็นอะเออ
Affoltern.
นะคะ ช่วงนี้ อากาศดีค่ะ แต่ไม่แน่อาทิตย์หน้าอากาศน่าจะกลับมา เลวร้ายอีกรอบนึงนะคะ ฝนอาจจะตกอีกค่ะ สวยจังเลย เยสค่ะ <laughs> อีดอกแบกทุกวัน นั่นแหละมือจะได้นิ่งนะคะทุกคน <laughs> นั่งรถไฟแบบ มาทางบ้านแม่ใช่ไหมแบบอุ้ยวิวดีมากเลยอะแบบเห็นต้นไม้ ไปแล้วค่ะเจอกันนะ